เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่60สามี หยกชิ้นนี้ดูแล้วน่าจะเหมือนกับหยกของท่านชิ้นนั้น เรียกว่าหยกอูเหิง อันใดสักอย่างนี่แหละเจ้าค่ะ ท่านพี่บอกว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยมอบให้ข้าชิ้นหนึ่ง มิน่าวันนี้พอข้าเห็นหยกของท่านแล้ว ถึงรู้สึกคุ้นตาเหลือเกิน แต่ก็ไม่รู้ว่าท่านพี่คิดอันใดของเขากัน หยกดำเมี่ยมเช่นนี้ แต่กลับเอามาให้ข้าทำเครื่องประดับ หญิงสาวบ้านใดจะใช้หยกสีดำทำเครื่องประดับบ้างเล่า ท่านพี่นี่ไม่เข้าใจหญิงสาวเอาเสียเลย พูดไปได้สักพัก หมิงฐานก็พลันชะงักนิ่ง ประเดี๋ยวก่อน นางนึกบางอย่างขึ้นมาได้แล้ว เมื่อหลายปีก่อน ดูเหมือนนางจะเคยได้รับหยกสีดำเมี่ยมเช่นนี้จริงๆ อีกทั้งตอนนั้นนางรู้สึกแปลกใหม่ ยังเคยนำหยกสีดำสนิทนี้มาทำเป็นเครื่องประดับจริงๆ เครื่องประดับที่ทำก็คือแผ่นหยกเล็กๆเป็นเส้นยาว เหมือนกับอันที่อยู่ในช่องใส่ของของเจียงซีนำมาประดับผู้ระยะ ห้อยเอาไว้ตรงเอว หลังจากกลับมาจากเทศกาลย่ำขจี ที่อารามหานเหยียนเมื่อ3 ปีก่อน นางน่าจะเก็บผู้ระยะอันนั้นลงกลอน ใส่หีบไปพร้อมกับเสื้อผ้าเครื่องประดับที่เหลือ เพราะรังเกียจว่าเป็นสิ่งอัปมงคล แล้วก็ไม่เคยหยิบออกมาใช้อีก พอพูดถึงอารามหานเยียน หมิงฐานก็อดนึกถึงเรื่องเก่าๆขึ้นมามิได้ อารามหานเยียนสร้างขึ้นในเมืองหลวงเมื่อหลายปีก่อน เป็นที่ศรัทธาของชาวพุทธมากมาย แต่ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นในคืนหนึ่งเมื่อ3 ปีก่อน เผาอารามจนวอดวายไปทั้งหลังไม่เหลือซาก ต่อมาผู้คนในเมืองหลวงจึงพากันปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้นในอารามแห่งนี้ ไม่มีผู้ใดเอ่ยถึงอีก หมิงฐานจำได้ว่าเหตุเพลิงไหม้อารามหานเยียนเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลย่ำขจีพอดี ในยามนั้นนางอายุ 13-14 ช่วงเทศกาลย่ำขจี นางได้ไปทัศนาจร ชื่นชมมวลบุปผา พร้อมกับพวกคุณหนูในเมืองหลวง อารามหานเยียนตั้งอยู่ในสถานที่วิเวกห่างไกล แต่เพราะขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ในด้านการขอบุตร ต่อมาไม่รู้เพราะเหตุใด จึงมีคนลือกันออกไปว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องการขอคู่ครองด้วยเช่นกัน เด็กหนุ่มเด็กสาวเพิ่งแรกรู้จักความรักความใคร่ มีความปรารถนาอันแรงกล้าต่อการขอคู่ครองอย่างไม่รู้ประสีประสา ดังนั้นจึงหมายมั่นจะออกจากเมืองไปยังอารามหานเยียนสักครั้งให้ได้ โดยไม่สนว่าจะต้องเหนื่อยล้าลำบากลำบนเพียงใด ในตอนนั้นหมิงฐานได้มั่นหมายกับเหลียงจื่อเซียนแล้ว นางยังไม่เคยพบเจอโลกภายนอกมากนัก จึงพึงพอใจกับการมั่นหมายในครั้งนี้มาก ตอนที่ไปอารามหานเยียน นางก็ถือโอกาสไหว้พระขอพร ให้การแต่งงานครั้งนี้ราบรื่นไร้อุปสรรค แต่ว่าพอไหว้พระเสร็จแล้วไปเสี่ยงเซียมซี นางกลับได้แต่เซียมซีเคราะห์ร้ายมหันต์ทำเอานางโมโหโกรธาไม่เบา เพราะเซียมซีใบนี้ นางจึงหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี ต่อมานางไปนั่งล้อมวงชมบุปผาเล่นประชันใบหญ้ากับพวกคุณหนูทั้งหลายอยู่บนภูเขาหลังอาราม แต่ก็ยังไม่สามารถกระตุ้นจิตใจให้อารมณ์ดีขึ้นมาได้ หมิงฐานจำไม่ได้เช่นกันว่า ตอนนั้นคุณหนูบ้านใด อยู่ๆก็อยากจะเล่นว่าวขึ้นมา ลมพัดว่าวจนลอยสูงลิบห่างไกล คุณหนูผู้นั้นเอาแต่วิ่งไล่ตามไปข้างหน้า ดวงตาไม่คอยมองสังเกต เท้าก็ไม่คอยระวัง จึงเหยียบลงบนชายกระโปรงสีอ่อนของหมิงฐาน จนเป็นรอยเท้าหลายรอย หมิงฐานเคราะห์ร้าย โดยไม่รู้เรื่องราว อารมณ์ของนางที่ไม่ดีอยู่เป็นทุนเดิม จึงยิ่งกลายเป็นหงุดหงิดโมโหมากขึ้น แต่ว่านางเองก็ไม่อาจโวยวายต่อหน้าผู้อื่น เพียงเพราะเสื้อผ้าถูกเหยียบสกปรกได้ ทำได้เพียงแอบโมโหเดือดดาลอยู่ในใจเท่านั้นทว่ายามสาวใช้พานางไปเปลี่ยนชุดในห้องรับรอง ก็มีคนมาเจอกับนาง ในตอนที่กำลังเกรี้ยวกราดเป็นฟืนเป็นไฟอยู่พอดี นางเปลี่ยนเสื้อผ้าไปได้ครึ่งทาง ภิกษุในอารามก็เคาะประตูดังปึงปึง บอกว่ามีมือสังหารลอบเข้ามาในอาราม ขอให้นางเปิดประตูให้เข้าไปตรวจสอบ ยามนั้นเพลิงโทสะในใจของหมิงฐานก็พุ่งพรวดขึ้นมาทันที หาตัวมือสังหาร แต่จะมาหาถึงห้องนาง พูดจาพล่อยๆเช่นนี้ คิดว่านางไม่อยากรักษาชื่อเสียงตนเองแล้วอย่างนั้นหรือ นางงัดหลักคุณธรรมจริยธรรม ต่อว่าคนที่อยู่ด้านนอกไปยกใหญ่ ร่ายยาวทีละข้อ 1 2 3 4 โดยไม่หยุดพักหายใจแม้แต่เฮือกเดียว ภิกษุที่อยู่ด้านนอกมองหน้ากันไปมา เรื่องสืบหาตัวคนมิอาจกระทำอย่างกระโตกกระตากได้ แขกผู้สูงศักดิ์ของอารามก็ไม่สามารถล่วงเกินให้ผิดใจง่ายๆได้เช่นเดียวกัน หลังจากขบคิดตรึกตรองอยู่หลายรอบ สุดท้ายพวกเขาก็มิได้บุกเข้าไปด้านใน แต่เปลี่ยนไปตรวจหาที่อื่นก่อน เพียงแต่ยามนางเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จกำลังจะเดินออกไป ทันใดนั้นก็พลันเหลือบไปเห็นว่าตรงมุมฉากกั้นมีรอยเลือดเป็นหยดๆอยู่ หัวใจนางเต้นผิดจังหวะไปหนึ่งหน หัวสมองว่างเปล่าขาวโพลนในทันใด ทั่วทั้งสัพพางกายก็แข็งทื่อไป เกือบจะขยับเดินไม่ได้ แต่เคราะห์ดีที่สุดท้าย นางก็ข่มกลั้นแข็งใจให้สงบเยือกเย็น ทำราวกับไม่มีอันใดเกิดขึ้น เดินออกมาจากห้องรับรองด้วยฝีเท้าเชื่องช้า เทศกาลย่ำขจีครานั้นช่างไม่ราบรื่นเอาเสียเลย หมิงฐานทั้งโมโหทั้งหวาดกลัว รู้สึกแต่เพียงว่าอารามหานเยียนเต็มไปด้วยสิ่งอัปมงคล ทุกหนทุกแห่ง เมื่อกลับมาถึงจวน นางก็นอนหลับไป พร้อมกับสภาพจิตใจที่สุดแสนจะย่ำแย่ แต่ใครเล่าจะคาดคิดว่าพอนางตื่นขึ้นมา ก็ได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนอารามหานเยียนเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ อารามทั้งหลังถูกเผาจนวอดวายไม่เหลือซาก ที่ว่าการเมืองหลวงบอกกับภายนอกว่าช่วงเทศกาลชิงหมิง มีผู้เดินทางมาจุดธูปขอพรเผากระดาษเงินกระดาษทองมากมาย ก่อให้เกิดไฟไหม้ลุกลามเป็นไฟป่า อารามหานเยียนจึงประสบเคราะห์ไปด้วย แต่ว่าเรื่องนี้มีพิรุธไปหมดทุกอย่าง หากบอกว่าเป็นไฟป่า ก็ไม่เห็นจะได้ยินว่ามีภูเขาลูกใดถูกไฟไหม้จนล้นเตียนทว่าเพลิงกลับไหม้แต่ในอารามเท่านั้น อีกอย่างบรรดาลูกศิษย์ลูกหาในอารามก็ตายและบาดเจ็บเพียงส่วนน้อย คนอื่นๆที่เหลือได้ถูกพาตัวไปยังอารามอื่นก่อนแล้ว ตอนนั้นแม้หมิงฐานอายุยังน้อย แต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล ยิ่งไปกว่านั้น นางยังรู้สึกหวาดกลัวว่าเป็นเพราะตนเองปล่อยมือสังหารไป ถึงได้ทำให้อารามหานเยียนต้องประสบชะตากรรมเช่นนี้ แต่ต่อมานางก็แอบไปรู้จากเผยซื่อว่าที่อารามหานเยียนประสบเพศภัยในคราวนี้ หาใช่เหตุไม่คาดฝันไม่ แต่เป็นเพราะเบื้องบนมีรับสั่งให้จัดการกวาดล้างต่างหาก ดูเหมือนว่าภิกษุบางรูปในอารามหานเยียนจะก่อเรื่องชั่วช้าน่าอับอายบางอย่างขึ้น รายละเอียดที่แน่ชัด เผยซื่อมิได้เล่าให้ฟังมากนัก คงเกรงว่าอาจจะแสลงหูของหมิงฐานเข้า แต่ว่าปีนั้นในเมืองหลวงมีฮูหยินหลายบ้าน ค่อยๆทยอยพากันผูกคอฆ่าตัวตาย บางก็เจ็บป่วยตายไปกระทันหัน มิหนำซ้ำฮูหยินเหล่านั้นยังเคยไปขอบุตรจากอารามหานเยียน จนได้สมปรารถนาอีกด้วย เมื่อปะติดปะต่อสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน กอบกับเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันคลุมเครือที่ได้ยินเป็นครั้งคราวในหมู่ชาวบ้านร้านตลาด หมิงฐานก็พอจะคาดการณ์อย่างใจกล้าว่าในอารามหานเยียนนั้นคงจะมีภิกษุปลอมมัวโลกีอยู่ ที่ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องขอบุตรก็คงจะเป็นแค่การหลอกล่อเพื่อให้ได้เสพสำราญก็เท่านั้นต่อมาหลังจากนั้นนางก็สังเกตเห็นว่าในครอบครัวของฮูหยินที่ตายไปเหล่านั้นเด็กที่เกิดมาล้วนทยอยตายไปตั้งแต่ยังเล็กด้วยเหตุผลต่างๆนานาโดยไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่คนเดียวแต่มีเพียงครอบครัวหนึ่งที่บอกว่าบุตรของตนเองร่างกายอ่อนแอต้องส่งไปพักรักษาตัวที่บ้านเดิมในเจียงหนานจนกระทั่งถึงบัดนี้ก็ไม่มีข่าวคราวอันใดอีกเลยนี่ยิ่งเป็นการพิสูจน์การคาดการณ์ของนางว่าเป็นความจริงอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่าอย่างไรการคาดการณ์ก็เป็นเพียงแค่ความคิดในเมื่อเบื้องบนไม่อยากจะเปิดเผยให้ราษฎรได้รับรู้ผู้คนก็ไม่อาจล่วงรู้ได้โดยง่ายนางรู้แค่ว่าเคราะห์ภัยที่เกิดขึ้นในอารามหานเยียนไม่ใช่ความผิดของนางก็พอแล้วหมิงฐานจมดิ่งอยู่ในห้วงแห่งความทรงจำนางนิ่งเงียบไปพักใหญ่จู่ๆเจียงสี่ก็เอ่ยถามขึ้นมาว่า กำลังคิดอันใดอยู่หรือ ไม่มีอันใดเจ้าค่ะหมิงฐานได้สติกลับคืนมานางส่ายศีรษะทันที จริงสิสามีก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าหยกอูเหิงชิ้นนี้เคยช่วยชีวิตท่านไว้นางสนใจใคร่รู้เรื่องนี้ยิ่งกว่าเจียงสี่เอ่ยอืมขึ้นมาทีนึง ตอนตียึดอีโจวคืนมาเมื่อ3 ปีก่อนมีศึกรบยากลำบากยิ่งรอดจากสนามรบมาได้ก็ยังถูกตามไล่ล่าเกราะป้องกันหัวใจก็แตกไปแล้วมันได้ช่วยสกัดลูกธนูอาบยาพิษให้ข้าติ้งเป่ยอ่องไว้ครั้งหนึ่งหมิงฐานเข้าใจกระจ่างขึ้นมาทันใดนึกถึงที่พี่ชายบอกว่าหยกชิ้นนี้แข็งแรงทนทานยิ่งขึ้นมาทันทีเจียงสี่อธิบายอย่างเรียบเฉยง่ายดายเพียงประโยคเดียวแต่ว่าความยากลำบากและอันตรายเบื้องหลังนั้นถ้อยคำนับหมื่นนับพันก็มิอาจอธิบายจนหมดได้ก่อนที่จะตียึดหวีโจวคืนเปลือกนอกแคว้นต้าเซียนดูสงบสุขเจริญรุ่งเรืองทว่าความจริงแล้วเป็นช่วงที่ทั้งศึกนอกศึกในล้วนอันตรายถึงขีดสุดสู้ไทเฮาคอยจ้องศพหาโอกาสลงมือเล่นงานฮ่องเต้เฉิงคังครั้งแล้วครั้งเล่าถึงขนาดใช้ภิกษุปลอมมัวโลกีที่อารามหานเยียนบีบบังคับคนในครอบครัวของขุนนางสำคัญหลายคนในราชสำนักคุกคามข่มขู่ทีละก้าวทีละก้าวทำให้สายเลือดทายาทสืบสกุลสับสนปนเป จุดประสงค์ก็เพื่อใช้พวกนางเป็นเบี้ยของตนเอง ให้ลอบขโมยข่าวสำคัญมา เจียงสี่แฝงตัวไปสืบสวนในอารามหานเยียน แต่เพราะประมาทศัตรูเกินไป จึงติดกับเข้า เขาได้รับบาดเจ็บหนัก กำลังแอบซ่อนตัวอยู่ในห้องรับรอง บังเอิญเป็นห้องรับรองที่หมิงฐานเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องนั้นพอดี ในตอนนั้นเขาซ่อนตัวอยู่หลังฉากกั้น ส่วนหมิงฐานก็กำลังเปลี่ยนชุดอยู่อีกด้านของฉากกั้น นางพาดชุดตัวนอกที่ถอดออกไว้เหนือฉากกั้น ผู้ระยะที่เปล่งประกายวาววับเจิดจรัสก็ถูกพาดเอาไว้อย่างส่งเดชเช่นกัน ไม่รู้เพราะเหตุใด จู่ๆก็มีแผ่นหยกเล็กๆชิ้นหนึ่งร่วงหล่นลงมาจากผู้ระยะ เสียงก้องดังเข้าหูอย่างชัดเจน ในเสี้ยวพริบตานั้น เจียงสีเกิดความคิดจะสังหารนางขึ้นมา แต่แม่นางน้อยที่อยู่ตรงข้ามกลับไม่สนใจของที่ร่วงหล่นลงมา นางเอาแต่บ่นกระปอดกระแปดว่าเซียมซีของอารามนี้ไม่แม่นยำเช่นไร เสื้อผ้าของนางเลอค่าราคาแพงเพียงใดอย่างฉุนเฉียว ต่อมาก็มีคนมาสืบหามือสังหาร นางดูเหมือนจะโกรธจัดจนถึงขีดสุด จึงพูดตอบกลับไปทีละข้อทีละข้อ อย่างมีเหตุผลฉะฉานชัดเจน แต่เพิดจนคนหนีห่างจากห้องรับรองไปได้ เจียงสี่มองออกไปผ่านรอยแยกของฉากกั้นแวบหนึ่ง อย่างห้ามไม่อยู่ แม่นางน้อยที่อยู่ด้านนั้น ดูเหมือนจะเพิ่งอายุ 13-14 ปี รูปโฉมงามเลิศเลอ ระคนแฝงด้วยความเป็นเด็กเล็กน้อย แต่หลังจากที่แม่นางน้อยผู้นี้ใช้หลักคุณธรรมจริยธรรมต่อกลับไปยกใหญ่ นางก็ยังจงใจผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างอืดอาดยืดยาด ช่วยยืดเวลาหนึ่งเคอ อันสำคัญอย่างยิ่งยวดให้เขาได้ โดยมิได้ตั้งใจ เขาใช้เวลาสั้นๆเพียงหนึ่งเคอนี้ นั่งขัดสมาธิ รักษาบาดแผล ฟื้นฟูกำลังภายในกลับคืนมาได้5ส่วน หนีออกไปจากอารามหานเยียนได้อย่างปลอดภัย กลางคืนเผาอารามจับตัวศัตรู กลางวันคลื่นใต้น้ำโหมกระหน่ำสาดซัดในราชสำนัก เรื่องราวมากมาย จนท้ายที่สุดแล้วก็มิได้เอามาพูดกันอย่างเปิดเผยโจ่งแจ้ง แต่ว่าพลิกผันราวกับความฟ้ากลับแผ่นดินในชั่วข้ามคืน คดีอารามหานเยียนเรียกได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เมื่อปีนั้นฝ่ายอำนาจทั้งสู้ไทเฮาจำต้องเก็บตัวเงียบ เนื่องจากเรื่องนี้ทำเลยเถิดจนเกินขอบเขตไป ขุนนางคนสำคัญในราชสำนักหลายคน ซึ่งเดิมทีรักษาจุดยืนเป็นกลาง ถึงขั้นแสดงท่าทีชัดเจน ขอเป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายอำนาจของสู้ไทเฮา ชายาตัวน้อยของเขาเคยช่วยเขาเอาไว้ที่อารามหานเยียนครั้งหนึ่ง อย่างมิได้เจตนา แผ่นหยกสีดำที่เขาหยิบติดมือมาด้วยชิ้นนั้น ก็ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้อีกครั้ง ในสงครามที่หวีโจวหลังจากนั้นไม่นาน การตียึดหวีโจวคืนเป็นศึกที่ลำบากและอันตรายมากที่สุดในชีวิตของเขา แนวหน้าตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากคับขัน ในราชสำนักกลับทุจริตฉ้อโกงเสบียงกรัง กองทัพต้าเซียนถูกตีพ่ายถอยร่น ทหารบาดเจ็บล้มตายหลายหมื่นนาย ในระหว่างที่เขาซึ่งบาดเจ็บสาหัสใช้ตนเองเป็นเหยื่อล่อให้ศัตรูไล่ตามสังหารอยู่ในป่า ทันใดนั้นก็พลันมีลูกธนูมากมาย ถูกยิงออกมาพร้อมกัน ลูกธนูดอกหนึ่งยิงตรงเข้าสู่หัวใจของเขา เขาคิดว่าคงยากจะรอดพ้นเคราะห์ภัยครั้งนี้ไปได้ แต่ว่าแผ่นหยกสีดำที่เขาเผลอใส่ไว้ในอกเสื้อชิ้นนั้น กลับเป็นหยกอูเหิงที่แข็งแรงทนทานไม่แตกหัก มันได้ช่วยเขาสกัดลูกธนูอาบยาพิษดอกนั้นเอาไว้ แต่ไหนแต่ไรมา การพบผ่านเนื้อคู่นั้นเป็นเรื่องแสนอัศจรรย์ยิ่ง บางครั้งรู้จักกันมาหลายปี แต่ก็ทำได้แค่พยักหน้าทักทายกันเท่านั้นทว่าบางคนชั่วชีวิตได้พบเจอกันแค่เพียงครั้งเดียว แต่โชคชะตาก็ลิขิตให้ได้ครองคู่กัน หลังออกเดินทางจากผางซาน รถม้าก็แล่นไปอย่างไม่รีบเร่ง แต่ก็ไม่เชื่องช้าเป็นเวลา10 วัน ในที่สุดก็เดินทางถึงเมืองหลิงโจว แต่ก่อนหมิงฐานไม่เคยเดินทางออกจากเมืองหลวงมาก่อน นางรู้แค่ว่าที่หลิงโจว การค้าขายทางทะเลเจริญก้าวหน้า เศรษฐกิจรุ่งเรือง นอกจากนั้นแล้วยังให้กำเนิดหญิงสาวสครานโฉมมากมาย ได้ยินว่าการคัดเลือกสนมชายาในทุกสมัยที่ผ่านๆมา หญิงสาวที่หลิงโจวส่งเข้าเมืองหลวงนั้นมีมากกว่าที่อื่นไม่น้อย ฮองเฮาพระองค์ที่สองของฮ่องเต้พระองค์ก่อน หรือก็คือสู้ไทเฮาคนปัจจุบัน ก็เป็นชาวหลิงโจวเช่นเดียวกัน กระทั่งเดินทางเข้าสู่อาณาเขตของหลิงโจว หมิงฐานถึงได้รู้จากปากของเจียงซุย โดยมิได้ตั้งใจว่าที่แท้สู้ไทเฮามิใช่แค่เป็นชาวหลิงโจวเท่านั้น สกุลสู้ที่อยู่เบื้องหลังนางยังยิ่งใหญ่ถึงขนาดกุมอำนาจในหลิงโจวมากกว่าครึ่งด้วยซ้ำ ตั้งแต่สมัยฮ่องเต้พระองค์ก่อนจนถึงปัจจุบันกองการค้าทางทะเลของหลิงโจวมีสกุลสู้ครองอำนาจอยู่แต่เพียงผู้เดียวมาโดยตลอด ผู้บัญชาการกองการค้าทางทะเลหลายต่อหลายรุ่นล้วนมาจากสกุลสู้ทั้งสิ้น กองเรือวานิชที่ใหญ่ที่สุดในหลิงโจว สกุลสู้ก็เป็นผู้ออกทุนสร้างขึ้น นี่เท่ากับว่าไม่ว่าจะเป็นการค้าทางทะเลของทางการ หรือของพ่อค้าวานิชทั่วไป ล้วนแล้วแต่ถูกรวบเอาไว้ในกำมือของสกุลสู้ทั้งหมด ขุนนางท้องถิ่นในหลิงโจวตั้งแต่ระดับบนลงล่าง ส่วนมากต่างก็สมคบคิดร่วมมือกับสกุลสู้เช่นกัน คนที่ไม่ได้สมคบคิดหรือไม่อยากสมคบคิดก็มักจะตายอย่างผิดธรรมชาติด้วยสาเหตุต่างๆนานา หมิงฐานได้ยินแล้วก็ตะลึงลานไป เช่นนั้นพวกเราไม่ตกอยู่ในอันตรายหรอกหรือ หมิงฐานได้รับการสั่งสอนมาตลอดว่าสตรีไม่อาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวก้าวก่ายงานในราชสำนัก ดังนั้นนางจึงไม่เคยถามเรื่องงานกับเจียงสี่เลยสักครั้ง การเดินทางลงใต้มายังหลิงโจวคราวนี้ นางเองก็ไม่ได้ถามเจียงสี่เช่นกัน ว่ามาทำภารกิจอันใดกันแน่ มิหนำซ้ำจิตใต้สำนึกนางยังคิดไปเองว่าในเมื่อพานางมาด้วยได้ก็คงจะไม่อันตรายมากเป็นแน่ กลัวหรือ เจียงสี่เหลือบตาขึ้นมองนาง หมิงฐานจมดิ่งอยู่กับความแตกตื่นตกใจจากการที่เพิ่งจะได้รับรู้เรื่องนี้ นางพยักหน้าเบาๆอย่างซื่อตรง พอพยักหน้าเสร็จ นางถึงค่อยรู้สึกตัว รีบเปลี่ยนเป็นส่ายศีรษะทันที แซงทำเป็นนิ่งสงบเยือกเย็น พร้อมเอ่ยว่า มีสามีอยู่ทั้งคน อาถานไม่กลัวหรอก มีอันใดต้องกลัวกัน ถึงแม้ปากนางจะพูดเช่นนี้ แต่ร่างกายกลับซื่อตรงยิ่งนัก แผ่นหลังเหยียดเกร็งขึ้นมาในชั่วพริบตา ซ้ำยังเลิกมุมม่านรถม้าออก มองสำรวจข้างนอกอย่างระมัดระวัง เจียงสี่ยกมุมปากเล็กน้อย จนแทบมิอาจสังเกตเห็น จากนั้นก็หลุบตาลง พลิกอ่านหนังสือ มิได้บอกนางว่าไม่ต้องเป็นกังวล หลิงโจวเป็นหมากตัวสุดท้ายของสกุลสู้ พวกเขาย่อมไม่คาดหวังให้เกิดเรื่องขึ้นกับชินอ๋องคนปัจจุบัน กับบุตรชายอัครเสนาบดีฝ่ายขวาในอาณาบริเวณนี้แน่นอน กล่าวยังถอยออกไปหมื่นก้าวหากมีคนเจตนาร้ายคิดวางแผนทำอันใดจริงๆ ก็ต้องดูว่าพวกเขามีความสามารถมากพอหรือไม่ยามเที่ยงวัน รถม้าหยุดจอดที่อำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งในฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของหลิงโจว คนกลุ่มใหญ่เสาะหาหอสุราในตัวเมืองเพื่อพักผ่อนกินอาหาร พวกเขานั่งอยู่ในห้องพิเศษบนชั้นสอง หมิงฐานขมวดคิ้ว ขณะกำลังจะพูดว่าชาหลงจิ่งนี้คุณภาพไม่ดี ข้างในมีชาเก่าปะปนอยู่ด้วย ที่ชั้นล่างก็พลันเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นมาเสียก่อน ดูเหมือนว่าจะมีคนกินอาหารแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน หมิงถานมองลงไปด้านล่าง หลงจู้หนักแน่นเด็ดขาดยิ่ง เขาสั่งให้คนขวางทางเอาไว้ หากไม่จ่ายเงินก็ห้ามออก คนที่กินแล้วไม่จ่ายผู้นั้นก็ไม่ยอมอ่อนข้อเช่นกัน เขาถกแขนเสื้อขึ้น แล้วเหยียบเท้าข้างหนึ่งลงบนเก้าอี้ ขากเสมหะลงกับพื้น ด้วยท่าทางหยาบคาย ก่อนจะตะเบงเสียงพูดว่า
ทุย บิดาจะบอกเจ้าให้เอาบุญ น้องสาวข้าได้ย้ายไปปรนนิบัติคุณหนูเก้าของบ้านสามสกุลสู้แล้ว พอน้องข้าได้เบี้ยหวัดรายเดือนเมื่อไร ยังจะกลัวข้าไม่มีปัญญาจ่ายเงินน้อยนิดของเจ้าอีกหรือ น้องสาวข้าเป็นที่โปรดปรานของคุณหนูเก้ายิ่ง ช่วยข้าให้ได้ทำงานที่จวนสกุลสู้ในเวลาแค่ไม่กี่วันก็เป็นเรื่องง่ายๆ เจ้าเลิกสะเอะไม่ดูตาม้าตาเรือเสียที
คนสมัยนี้กินแล้วไม่จ่ายตังค์ยังกล้าทำตัวกร่างถึงเพียงนี้อีกหรือ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ